ครับ หาเลี้ยงงัวพี่น้อง บรรยากาศแบบบ้านๆ ครับ ตอนนี้ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง รักษาสุขภาพนำ พัดวีวีอยู่พี่น้องครับ นี่ก็พางงพางัวพี่น้องมากินยงกินหญ้า ตามภาษาพี่น้องครับ บ้านนอกบ้านนาบ่มีหยังดอกพี่น้อง ซื้องัวเลี้ยงไคกว่าซื้อรถขี่เล่นอยู่พี่น้องครับ <laughs> มันแล้วแต่ความคิดคนเฮาพี่น้องครับ คือเฮานะครับ มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น ผมมักแบบสมถะ ชีวิตก็ผ่านมาหลายละพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องไปเป็นนักร้องหมอลำนี่ไปหมดละนะครับ พี่น้อง บ่มีชีวิตใดสิมีความสุขส่ำพอเพียงพี่น้องครับ บ่มีชีวิตใดนะครับ สิมีความสุขส่ำบ้านเฮา อยู่หม่องใดก็บ่มีความสุขส่ำบ้านเฮา บรรยากาศ เป็นป่าเป็นดงนะฮะ เลี้ยงงงเลี้ยงงัวไปนะครับ มันก็แล้วแต่ความคิดคนเฮา มันบ่คือกันพี่น้องครับ แต่ผมชอบอยู่แบบนี้ ความคิดพี่น้องสิคือความคิดผมบอกว่าจั่งซี้บ่ครับ แบบว่าเฮาอยู่แบบเรียบง่าย สงบสงบ บ่ไปวุ่นวายกับไผ บ่ไปยุ่งกับผู้ใด มีกินก็กินไป อิหยังพอกินเฮาก็กิน บ่ไปคด บ่ไปโกง บ่ไปหาความเดือดร้อนให้ผู้ใด ถ้าก็เฮ็ดไปพี่น้องครับ นี่ก็คือชีวิตแบบบ้านๆ แบบทุ่งไฮ่ทุ่งนา บ้านนอกบ้านนา ตามป่าตามดงพี่น้องครับ มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวผมเนี่ยก็ผ่านชีวิตมาก็โชกโชนพี่น้องครับ จนตอนนี้ละหายป่วย ป่วยแต่ปี 63 ชีวิตเจ้าของอะนะ เว้าสู่กันฟัง ตั้งแต่ปี 63 ตอนนั้นก็อยู่ในเมืองหลวงนะพี่น้องครับ ไปเบิดทั่วประเทศ ไปเบิดทุกหม่องทุกแก่ ฮอดต่างประเทศไปหาร้องหาลำหาฮ้องเพลง ก็มีความสุขชนิดหนึ่ง มันเป็นความสุขทางมายา เงินทองมี รถลาก็ซื้อ ก็มีอยู่มีกินพี่น้องครับ เคยไปเป็นหมอร้องหมอลำล่ะพี่น้องครับ มันก็มีความสุขแบบมายาพี่น้อง บ่คือเฮาอยู่จั่งซี้นะครับ อยู่บ้านนอกบ้านนานี่ความสุขอันแท้จริงนะครับ นั่นก็คือ สุขภาพ ป่วยมาตั้งแต่ปี 63 พี่น้องครับ ย่างบ่ได้มา 4-5 ปี ตอนนี้ย่างได้ ก็ส่ำว่าเฮาหมดกรรมหมดเวรพี่น้องครับ โรคกรรมโรคเวร อยากให้พี่น้องรักษาสุขภาพ อย่าไปคิดหยังมากมาย ชีวิตของคนเฮานะครับ ขอให้มีความสุข สุขที่สิ่งที่เราทำนะครับ พี่น้องเด้อ บ่มี เขาว่าความเป็นจริงก็คือเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง มันบ่มีเงินทองอะ มันเป็นของลวงตา ของแท้ๆ ก็คือแนวคิดนะ ข้าวยาปลาปิ้งนะครับ พี่น้อง ร่างกายเฮาอยู่กลางป่ากลางดง เพิ่นเว้าตรงๆ มีทองคำเป็นแท่งๆ เจ้ากินได้บ่ล่ะ แทนข้าวได้บ่ล่ะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องครับ มาทักทายมาคุยกันพี่น้อง เบิ่ง พาเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆ บรรยากาศแบบท่งไฮ่ท่งนานี่แหละ ความสุขแท้จริงนะครับ ข้อยซื้อ เคย สมัยก่อนซื้อรถซื้อลาคันหนึ่งหลายตังค์ขี่เล่น มันบ่มีความสุขส่ำผมซื้องัวมาเลี้ยงนะพี่น้อง ได้ลูบได้คุยได้คำ มันก็ยังฮู้จักเด้นะครับ อันนี้ความสุขคนเฮาบ่คือกันพี่น้องครับ จั่งใดก็รักษาสุขภาพพี่น้องครับ ชีวิตของคนเฮาบ่คือกัน แต่ว่าให้เดินทางในทางที่ถูกต้องนะครับ เดินทางไปทางที่ถูกๆ อย่าไปหลงผิด อย่าไป อันใดบ่ดี หมู่บ่ดี มันก็บ่ต้องไปคบ คบแต่หมู่ดีๆ คบแต่มิตรที่ดี เพิ่นว่า บ่มีความสุขใดเท่า บ่มีหยังเท่านะครับ พี่น้องครับ เท่ากับมิตรที่ดีนะครับ กัลยาณมิตรที่ดี ให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นมิตรที่ดีต่อกัน อิหยังมันก็สู้อันนี้บ่ได้ดอกพี่น้องครับ เพื่อนมันมีหลายอย่าง ผมเจอมาหลาย เจอหน้าเฮานี่ เพื่อนเลี้ยงข้าวน้อย หมู่เลี้ยงเหล้าแน่ เป็นไงสบายดี ยืมตังค์แน่ก็มี แต่ว่าถ้าว่าเจอหมู่ถามว่า เออ เป็นไงเพื่อน สุขภาพดีบ่ มีความสุขบ่ เป็นจั่งใด มีหยังให้เฮาซอยเหลือบ่ บอกเฮาเด้อ นี่แหละคือมิตรแท้นะครับ พี่น้อง วาจาคนเฮาพ้อกัน ก็ให้เบิ่ง มันบ่มีความรู้ใดนะครับ พี่น้อง ส่ำความรู้ที่เฮาเนี่ยนะครับ ชีวิตจริงเนาะ มันไม่มีความรู้ไหนเท่ากับชีวิตจริงของเรา นั่งเรียนในห้องเรียนมันก็สู้ชีวิตจั่งซี้บ่ได้นะครับ มันคือชีวิตจริงอะ การเรียน เรียนรู้ของคนเราไม่มีจบ จำไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คบมิตรที่มิตรที่ดี กัลยาณมิตรที่ดีนะฮะพี่น้อง ไปไสเขาบ่ทิ้งบ่ปากันนั่นล่ะ เขาว่าเป็นหมู่เป็นพวกกัน เอา หาเลี้ยงงัวพี่น้องครับ มาเด้อ มาย่างเล่น ท่งไฮ่ท่งนา ป่าดงท่งพี นี่แหละความสุขอีหลีพี่น้องครับ ให้รักษาสุขภาพพี่น้องครับ ตอนนี้ลมหนาวมาแล้วก็รักษาสุขภาพ ลมพัดวีวี ฮักกันแพงกัน พ้อกันใหม่พี่น้องครับ จะไปเลี้ยงงัวกันเด้อ นะ มาพี่น้อง มาเลี้ยงวัวนำกันครับพี่น้องครับ ไป